สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ reaction ค่ะ หายไปนานมากนะคะ เนื่องจากไม่ว่างนะคะ ตอนนี้ว่างแล้วนะคะ เราก็จะกลับมา reaction กันแล้วค่ะ จะบอกว่าค้างหลายอันมาก อยากจะแบบ reaction หลายอันมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Lifted ของ ซี แอล Give It To Me ของพี่ชูก้าของเรานะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ลัดทุกอย่าง everything นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้า channel นี้นะคะ มีแต่ BLACKPINK เอาติ่ง BLACKPINK นั่นเองค่ะ เมื่อวานนะคะ BLACKPINK ได้ที่หนึ่งด้วยแหละ เนื่องจากตอนนี้ไม่ว่างจริงๆ ก็จะขอเป็น reaction แค่ BOOMBAYah เพลงเดียวก่อนนะ reaction BOOMBAYah เสร็จปุ๊บ มันก็จะตัดเข้าไปช่วงที่น้องรับรางวัล <laughs> ตัดไปที่ช่วงน้องรับรางวัลค่ะ เราก็จะทำการ reaction นี้นี่แหละ ไปดูกันดีกว่าว่า stage นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปเลยโอ้อย่างเปรี้ยว เธอมันเลิศมากค่ะ
Blackpink in your area. Blackpink in your area. Being a bad girl, I know I am.
ลิซ่าแซ่บเวอร์
Need a fan. I don't want a boy, I need a man.
เฮ้ย stage นี้สวย
Click clack bada bing bada boom 문을 박하면 모두 날 바라봄 굳이 애써 노력 안 해도 모든 남자들의 코피가 팡팡팡
ส่วนหนึ่งของ เอ็ม วีเนาะ ชอบชุดนี้
팡팡 바라바라 팡팡팡 지금 날 위한 축
เจนนี่ชุดนี้แซ่บอะชอบ
짠짠짠 Hands up 내 손에 butterfly henny 네가 말로만 듣던 걔가 나야.
นั่นเนี่ย
춤추는 불빛이 날 감싸고 도네. Black to the pink 어디서든 특별해.
น่ารักจังเลย
Oh yes 쳐다 봐
เนี่ยชอบอะเท่ๆอะผู้หญิงชอบผู้หญิงเท่อะสายสวยนี่ให้สองคนหน้าเลยนะ โรเซ่กับเอ่อจีซูนะจ๊ะสายสวยสายสวยสายผู้หญิงเท่ก็เป็นสองคนหลังนะคะ ชอบหน้าเจนนี่โฟกัสสิอ้าวโรเซ่ก็ชอบอ้าวตายแล้ว กูชอบจังเลยอะโรเซ่ทำผมแบบปัดๆอะ
Yeah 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 붐바야.
ได้ยินเปล่า
Yeah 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 붐바야.
อือหือชอบท่าสลัดหัวมากค่ะ ชอบชุดเจนนี่อะ
붐 붐바 오빠.
ยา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 น่ารักอ่ะ ผมปิดหน้าหมดแล้วลูก
이제 달려야지 뭘 어떡해. 난 철 없어 겁 없어 man.
ลิซ่าหุ่นดีมากเลยอะ
Crazy nineties baby I pump up the jam. 달려봐 달려봐 오빠야 Lambo.
เสียงร้องแรปดีมากเลยเนี่ย
감히 난 막지 마. 혹시나 누가 날 막으려 아무도 Rambo.
คนสวยมาแล้วค่ะ
네 눈빛은 날 너무 wanna touch
Perfect
touch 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 touch
ชอบหน้าเจนนี่อะดูสิ
좋아
ท่าถ่ายอีกแล้ว
분위기가 좋아
ถ่ายยังไงให้เซ็กซี่ขนาดนั้นวะ
난 지금 네가 좋아
ท่านอนพุงน้องยังสวยอะชิบหายอุ๊ยพูดไม่พอเลย ทำอะไรก็ดูดีไปหมดละค่ะ
너와 춤추고 싶어 boombayah
ไม่ไหวแล้วอะอยากไป
붐바야
จะบอกว่าจีซูนี่เต้นไม่ไม่ drop เท่าไหร่เลยนะ เราว่าโอเคเลยแหละ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปนี่นะ dance practice เราก่อนพรุ่งนี้พรุ่งนี้ ชอบหน้าน้องจังเลยอ่ะ ยิ้มอ่ะ จีซูน่ารัก น่ารักเนอะ ลลิตก็แซ่บ ไม่เปลี่ยนเลย น่ารักอ่ะ นี่เห็นไหมแยกไง สาวเท่กับสาวสวย Let's go Let's go ดูกี่รอบก็ชอบอ่ะ ให้ตายเถอะจอร์ดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
팔 월 셋째 주 SBS Inkigayo 일 위 후보 결과 화면 보여주세요.
น้องได้ยืนข้างหน้าแล้วว่ะแก
네, 먼 저 사전 점수 BLACKPink의 휘파람이 앞서고 있는데요. 네,생 방송 집계 까지 합산한 이번 주 일 위는
ดูหน้าดูหน้า น่าลุ้นไหมล่ะ
어, 네, BLACKPink의 휘파람
โอ๊ยเจนนี่ดูดีใจอ่ะ
일 위 소감 말씀해 주세요.
โอ้
저희 네 명 데뷔시켜주신 양현서 회장님 너무 감사드리고요.
โอ้
어, 항상 멋진 곡 써주신 갓테디 오빠 감사드리고요.
ดูดิ มองเพื่อนใหญ่เลยอ่ะ
저희 엠에스 스태프분들, 매니지먼트 오빠들, 에이앤알 팀, 어, 저희 모든 회사 스태프분들 감사드립니다. 저희
อ๋อดีแล้ว
어, 팬 분들 너 무 감사 드려 요.
ดูดูดูจีซูจีซูดูเป็นห่วงอ่ะ
감사합니다.
โอ๊ยเจนนี
저희 낳아주신 부 모님들도 너무 감사드리고요.
่
항상 많은 사랑 주셔서 감사합니다.
โอ้ยอย่ามา
네, 너무 축하드리고요.
네, 저희는 시간 이 없는 관계로 여기서 인사드릴까요?
네. 네, 생방송 SBS Inkigayo.
다음 주에도 잘하 자!
잘하 자! 안 녕!
축하드립니 다.
축하드립니 다.
โอ๊ยดูใน ดีๆโอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยแป๊บนึงนะ ร้องไห้ทำไม นะ พยายามกันมา เจนนี่นี่หกปีเข้าปีที่หกแล้วเนาะก็ ก็ดีใจแทนน้องนะคะ ขอบคุณทุกความรักที่ทุกคน ให้น้องนะ เรา ดีใจกับน้องมากจริงๆ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงตื้นตันเนาะ แล้วก็น้องเข้มแข็งกันมากไม่มีใครร้องไห้เลยนะคะ แต่ร้องไห้ทำไมเนี่ยคิดว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาทุกคนก็ผ่านอะไรกันมาเยอะเนาะ แล้วก็มีความอดทนเยอะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนตัวหรือลดจำนวนสมาชิกลงนู่นนี่นั่นนะ ก็ทำให้น้องแข็งแกร่งทำให้วันนี้น้องก็ไม่ร้องไห้เลย ถึงแม้ว่าจีซูจะน้ำตาคลอเบ้าก็ตาม ชอบ moment เมื่อกี้มากเลยที่เจนนี่พยายามมองว่าแบบ เฮ้ยเราพูดโอเคไหมวะ เฮ้ยมิจะพูดจะพูดอะไรอีกดีอะไรจีซูก็พยายามมองแล้วก็แบบ อะไรอย่างเงี้ยดูเป็นห่วงกัน take care กันส่วน <laughs> ลาลิสแล้วเราเส้นนั้นก็คงจะตื่นเต้นเนอะทำอะไรไม่ถูกเจนนี่ แล้วก็ทุกคนนะคะทำดีมากเลย ก็หวังว่าป่าคงจะไม่ดองไม่ปล่อยมาเถอะอะไรก็ได้นะคะ ตอนนี้พวกเราแบบว่าโหยหากันมากนะคะ นี่เดย์ตั้งนานแล้วออกแค่ Inkigayo เองนะ Mnet อะไรพวกนี้ก็ยังไม่ออกนะ ก็หวังว่าป่าจะปล่อยน้องออกมามากกว่านี้นะคะ ก็ได้แต่หวังอะเนาะ <sighs> คุณทุกคนมากนะคะ นี่เราเว่นเวอร์ยาวมากเลยนะเนี่ย จะพยายาม reaction ให้ครบนะ ไม่ว่าจะเป็น dance practice แล้วก็อะไรอื่นๆนะคะ อย่าเพิ่งหนีไปไหน ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ให้กำลังใจเราเลยนะ จริงๆ แกะไปเหอะไปยังมีนะคะ แกะไปเหอะไปยังมีนะ นี่ยังค้างอยู่นะ ก็เดี๋ยวจะพยายามจะรีบรีบรีบทำให้ได้มากที่สุดนะคะ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย